สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ข่าวภาคค่ำ CTV จันทบุรี ประจำวันอังคารที่ 15 พฤศจิกายน 2554 ค่ะ
มาเริ่มข่าวแรกกันเลยนะครับ จังหวัดจันทบุรีจัดประชุมหัวหน้าส่วนราชการนะครับ เพื่อเตรียมความพร้อมจัดพิธีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในปีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 5 ธันวาคม 2554 ครับ บ่ายวันนี้ที่ห้องประชุม 4 ศาลากลางจังหวัดจันทบุรี นายเกรียงเดชเข็มทองรองผู้ว่าราชการจังหวัด รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เป็นประธานการประชุมหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อเตรียมความพร้อมจัดพิธีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในปีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 5 ธันวาคม 2554 เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อประสบนิกรชาวไทย และเป็นการแสดงความจงรักภักดี โดยในปีนี้จังหวัดจันทบุรีได้จัดงานพิธี แบ่งเป็นภาคเช้าเวลา 7:19 น.จะเป็นพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์จำนวน 85 รูป เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล ที่สนามกีฬากลางจังหวัดจันทบุรี หลังจากนั้นเวลา 9:09 น.ที่ห้องประชุม 1 ศาลากลางจังหวัดจันทบุรี จะเป็นพิธีถวายพระพรชัยมงคล และพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณตน เป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดิน พร้อมทั้งมอบโล่รางวัลให้กับผู้ชนะการประกวด ประดับตกแต่งประทีปโคมไฟ 5 ธันวาคมมหาราช ส่วนในภาคค่ำจะเป็นพิธีเดินเทิดพระเกียรติ อัญเชิญเครื่องราชสักการะจาก 4 มุมเมือง ไปยังสนามกีฬากลางจังหวัดจันทบุรี เพื่อถวายราชสักการะต่อพระบรมสารีริสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล สำหรับการแต่งกายในช่วงเช้าพิธีทำบุญตักบาตรแต่งกายชุดปฏิบัติงาน ชุดไทย หรือชุดสุภาพ พิธีถวายพระพรชัยมงคล ข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจ พนักงานเทศบาล สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด สมาชิกสภาเทศบาล แต่งเครื่องแบบเต็มยศ สำหรับผู้ที่ไม่มีเครื่องแบบเต็มยศให้แต่งเครื่องแบบกากีคอพับแขนยาว บุคคลทั่วไปแต่งกายชุดไทย หรือชุดสุภาพ ถ้าเป็นสุภาพบุรุษให้สวมกางเกงขายาวสีเข้ม หรือสุภาพสตรีให้สวมกระโปรงยาวสีเข้ม ส่วนในภาคค่ำพิธีจุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคล แต่งกายชุดไทย ชุดสุภาพ และชุดประจำกลุ่มครับ
ในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีและสำนักประชาสัมพันธ์เขต 7 นะคะ ก็ได้จัดประชุมคณะกรรมการจัดงาน 84 พรรษามหาราชา น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ครั้งที่ 4 เพื่อเป็นการวางแผนจัดงานเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในวันที่ 1 ธันวาคม 2554 นี้ค่ะ ที่ศูนย์ปฏิบัติราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี นายธนพลกิจการ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี พร้อมด้วยนายจำลองสิงโตงาม ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต 7 ได้ร่วมประชุมคณะกรรมการจัดงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 84 พรรษา โดยจังหวัดจันทบุรีมีกำหนดการจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 1 ถึง 7 ธันวาคมนี้ ณ ศูนย์ปฏิบัติราชการ องค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี เพื่อเป็นการระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านที่มีต่อปวงชนชาวไทย โดยเฉพาะจังหวัดจันทบุรีที่ทรงเสด็จพระราชดำเนินรวม 6 ครั้ง ตั้งแต่ปี 2499 ซึ่งตลอดงานทั้ง 7 วันได้เตรียมจัดกิจกรรมเสวนา งานคอนเสิร์ต นิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ จำหน่ายผลิตภัณฑ์สินค้าโอท็อป ผลิตภัณฑ์ชุมชน การแสดงดนตรี และการแข่งขันวาดภาพระบายสี รวมทั้งในวันที่ 4 ธันวาคมนี้ ได้เตรียมจัดงานถวายเครื่องราชสักการะ จุดเทียนชัยถวายพระพร แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างยิ่งใหญ่และสมพระเกียรติ ขณะที่สำนักประชาสัมพันธ์เขต 7 ก็ได้จัดประชุมคณะทำงาน เพื่อวางแผนจัดงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 84 พรรษาขึ้นเช่นเดียวกัน โดยมีนายจำลองสิงโตงาม ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต 7 พร้อมด้วยนางวลาสืบสอน ผู้อำนวยการบริหาร บริษัทเคเบิลทีวีจันทบุรีจำกัด ได้ร่วมประชุมวางแผนจัดงานพิธีเปิดงานในวันที่ 1 ธันวาคม 2554 ซึ่งจะจัดให้มีงานเสวนาตามรอยพระบาทยาตราน้อมนำพาเพื่อประโยชน์สุขแห่งปวงชน ในเวลา 13 นาฬิกา และในเวลา 17:30 น.จะจัดกิจกรรมคอนเสิร์ต เย็นศิระเพราะพระบริบาล ซึ่งมีศิลปินดารานักร้องชื่อดัง เข้าร่วมทำการแสดง อาทิ สดใสรุ่งโพทอง สุนารีราชสีมา แจ็คธนพล พร้อมเชื่อมสัญญาณถ่ายทอดสด ผ่านทางเคเบิลทีวีรายการที่ 12 ช่อง NBT ดร.ทีวี และสถานีวิทยุในเครือกรมประชาสัมพันธ์จำนวน 5 สถานี ครอบคลุมภาคพื้นที่ตะวันออกค่ะ
ครับสำหรับการจัดงานร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับในวันที่1ถึง7ธันวาคมนี้ที่ศูนย์ปฏิบัติการองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยทางสำนักบริหารเขต7ก็มีส่วนร่วมในการจัดงานในวันที่1ธันวาคมซึ่งเป็นวันเปิดงานนะครับเราก็รับผิดชอบพิธีเปิดด้วยแล้วก็มีกิจกรรมสำคัญ2กิจกรรมนะครับคือ กิจกรรมเสวนาตามรอยพระบาทยาตราในช่วงบ่ายโมงถึง4โมงเย็นและกิจกรรมสำคัญคือในตอนเย็นนะครับตั้งแต่5โมงเย็นเป็นต้นไปเนี่ยก็จะเป็นพิธีเปิดงานแล้วก็เปิดคอนเสิร์ตเย็นศรีราชพ่อพระบริบาลนะครับในการเตรียมความพร้อมในวันนี้เราก็ได้ประชุมทีมงานนะครับในการที่จะจัดคอนเสิร์ตแล้วก็ริ้วขบวนเฉลิมพระเกียรตินะครับซึ่งเป็นขบวนที่ยิ่งใหญ่มากนะครับเราจะมีการ เฉลิมพระเกียรติพระบาทเจ้าอยู่หัวให้ได้เห็นถึงการเสด็จพระราชดำเนินจังหวัดจันทบุรีทั้ง6ครั้งนะครับว่าเป็นที่ไหนบ้างแล้วก็สร้างความเจริญสร้างความประทับใจให้กับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดจันทบุรีอย่างไรนะครับแล้วก็มีศิลปินรับเชิญจากกรุงเทพนะครับอย่างเช่นสุนารีราชสีมาสดใส ร่มโพทองนะครับอย่างแจ็คธนพลนะครับแล้วก็มีวงดนตรีแหลมสิงห์วิทยาคมนะครับซึ่งไปแข่งขันในรายการชิงช้าสวรรค์มานะครับทางนี้เราก็จะมีการเริ่มคอนเสิร์ตตั้งแต่ 5 โมงเย็นเป็นต้นไปจนถึง 4 ทุ่มครึ่งนะครับแล้วก็มีการถ่ายทอดสดทาง CTV ด้วยนะครับทางดร.ทีวีแล้วก็ทางโทรทัศน์แห่งประเทศไทยช่อง 11 จังหวัดจันทบุรีนะครับรวมทั้งเครือข่ายของเคเบิลทีวีและเครือข่ายของกรมประชาสัมพันธ์นะครับก็คิดว่าการจัดงานครั้งนี้ คงจะมีพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดจันทบุรีมาร่วมงานเป็นจำนวนมากนะครับในวันที่ 1 ธันวาคมนะครับก็ขอให้มาร่วมงานทั้งช่วงบ่ายแล้วก็ช่วงค่ำครับ